ขณะนี้เวลา 6:34 ได้เวลาออกไปทำงานครับผม ทำงานอีกหนึ่งวันพรุ่งนี้ก็หยุดแล้ว 6:34 โอ้โหยังมืดอยู่เลย ดูจากสีฟ้านะครับ อากาศ เย็นกว่าเมื่อวานอีก โอ้3 วันนี้คือเย็นไล่ไต่ระดับเลยโอ้โหเดี๋ยวผมไม่ไหวละ ผมต้อง ใส่ซิปเสื้อก่อน ขับมาได้ไงไม่ใส่ซิป โอเคเปลี่ยนมุมกล้องพอดีเลย โอเค เปลี่ยนมุมกล้องด้วยพอดีเลยโอ้โห ไม่ใส่ซิปเสื้อมาเมื่อกี้มามันเย็นจัง ลืมอ่ะโอ้ไม่ได้ใส่ซิปนี่หว่า โหยังมืดอยู่เลยดูไฟถนนยังติดทุกดวงเลย <laughs> แล้วผม shutter speed 10 1/100แล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกนี่แหละเห็นภาพเรียวๆผมว่า เท่าที่ผมมองนะเพราะว่ากล้องอยู่ตรงหน้าผมเลย ใส่อยู่ตรง ที่ติดตั้งตรงคางนะ ผมรู้สึกว่าตาผมมองเห็นกับที่อยู่ในกล้องเนี่ย ผมว่ามันยังมืดๆอยู่ เหมือนกันนะผมว่ามันตรงอยู่ ไหนยิ่งลงมาตรงนี้ยังมืดอยู่เลย วันนี้เย็นมากนะครับคือเป็นเย็นแบบเย็นเยือกเลย อาบน้ำนี่เอาง่ายว่ารุ่นอาบน้ำหนาวแก้วเดียวครับไอ้น้ำหนาวขันเดียวอะ หลังจากนั้นก็ชา พอชาเสร็จแล้วก็แก้วขันต่อไปก็ไม่รู้เรื่องนะ <laughs> แต่ข้อดีของเขาคือหลังจากอาบออกมาก็อุ่นนะ อยู่ในห้องที่ไม่มีลมผ่านเลยอ่ะโอ้โหอาบน้ำเย็นมาเนี่ยคืออุ่นเลย แต่ถ้าอาบน้ำอุ่นน่ะ ผมว่า ผู้หญิงอ่ะโอเคอยู่หรือว่าผู้ชายที่เป็นเจ้าสำอางนิดๆน่ะโอเคนะอาบน้ำอุ่นอาบมาแล้วทาครีม แต่ผมเป็น ผู้ชายแบบโลโซอ่ะ โอ้โห จริงๆจอดได้2 คันเขาเล่นจอดคันเดียวคันอื่นจอดไม่ได้เลย โอเคเราก็หาที่จอดใหม่ คือถ้า อาบน้ำอุ่นแล้วมันจะคันมันผิวมันแห้งถ้าอาบมาเสร็จปุ๊บทำการ ทาครีมเลยอย่างนั้นได้อยู่ ข้าวกล่องทำดีนะทุกวันนี้ มีกล่องแยกละ
ค่ะ10 บาทเลย ไม่ได้ว่ามือหนาราคาไปวันอาทิตย์
อันไดมกปีครับ
ปีนะ
ครับผม
20 บาทจ้า เพราะว่าต้องไปเสาร์กับอาทิตย์นะ เพราะเราวันจันทร์เราทำงาน ได้ถามได้นะคะ10 บาท10 บาทเลย
วันนี้กินหมกมะปลี ไม่ต้องอะไรเยอะนะ ซื้อไปเยอะก็กินไม่หมดเหมือนเดิม ถ้าจะหมดก็หมดเพราะเสียดาย เราซื้อไปแค่พอดีข้าวพอละข้าวเราไม่ได้เอาไปเยอะ กินอิ่มมากก็ขี้เกียจคนเราเนี่ย <laughs> ผมว่าเดี๋ยวไปซื้อปลาท่องโกสัก10 บาท พอ20ดูจะเยอะเกิน จะเอาไปเผื่อคนอื่นก็ เหมือนเขาก็กินข้าวกินอะไรกันแล้วนะ3 ตัว5 บาท6 ตัว10 บาท10 บาทพอละ เสียดายของซื้อไปเยอะแล้วก็ไม่มีคนกิน อ๋อพอได้กินกับกาแฟหน่อย โหอากาศเย็นจริงๆเลยนะครับ ใส่ต้องหาถุงมือด้วยหรอมั้ง โอ้แต่ก็ใกล้จะหมดหนาวแล้วแหละไว้เป็นปีหน้าแล้วกัน เป็นไรคนเยอะ เราก็ไม่เอา นี่แหละครับนิสัยผมบางคนว่านิสัยเสียนะ <laughs> จะมาซื้อปาท่องโก๋ แล้วถ้าผมต้องยืนรอคิว เยอะๆผมไม่กิน นี่คือนิสัยผมเลยนะ คือผมไม่ชอบอะไรที่แบบ คนเยอะไม่ชอบอะไรที่แบบต้องมารอคิวรออะไรนานๆถ้าเป็นตัวผมเองนะถ้าเป็นเขาฝากซื้อโอเคผมก็ต้องจำยอมแหละแต่ถ้าเป็นตัวผมเองหิวอันนี้หิวอันนี้มาก ผมเลือกที่จะไม่กิน เปลี่ยนอย่างอื่นได้ แต่ถ้าอยากกินแล้วเขาไม่ขายอันเนี้ยหงุดหงิดมาก <laughs> หงุดหงิดมากนะอยากกินแล้วเขาไม่ขายเนี่ย แบบขี่ผ่านเห็นทุกวันน่ะ พรุ่งนี้เราว่ากูจะจัดแน่นอนล่ะ ไม่ขายไอเนี้ยหงุดหงิดครับ แต่ว่า พรุ่งนี้จะจัดแน่พอมาแล้วเห็นคนเยอะผมไม่หงุดหงิดนะผมไม่เอาดีกว่าวันหลังดีกว่า เพราะเขาขายอยู่ แต่คนเยอะเราขี้เกียจรอไอ้นี่เป็นความผิดของเราเองไง แบบเราขี้เกียจรอนะผมก็ไม่ได้ซีเรียส เพราะยังไงผมก็กินข้าวอยู่แล้ว แค่อยากเอาไปเป็นกิมมิคเล็กๆตอน กินกาแฟเฉยๆแค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนดูนะ ว่า เราเปลี่ยนตอนนี้เลย โอ้ไม่ผมไม่ได้เอา แม่เหล็กมาไม่เอาดีกว่า ผมจะลองเปลี่ยนเอา ไมค์จากคางผมอะ ไปใส่อยู่ที่เสื้อ กันหนาวเสร็จแล้วก็หันเข้าข้างใน ดูว่าเสียงเป็นยังไง ถ้าเสียงมันโอเคผมก็จะ เอาใส่ไว้ตรงนั้นไม่ใส่ไว้ในหมวกกันน็อกละ เอาติดไว้ตรงนั้นคือจริงๆเวลาเราทำคลิปทำอะไรเราก็จะติดตรงนั้นแหละติดตรงปกเสื้ออะไรนั่นแหละแต่นี่เราขับรถไงไม่รู้ว่าเสียงลมอะไรมันเข้ามากหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใส่เสื้อแขนยาวเราจะเอาไว้ข้างใน คือเอาแม่เหล็กไว้ข้างนอกเอาตัวไม้ไว้ข้างใน ไม่รู้ว่าเสียงลมจะเข้าหรือเปล่าแต่ว่า ระยะห่างระหว่างไมค์กับปากมันก็จะมากขึ้นทีเนี้ยเราก็ต้องมาดูอีกว่ามันโอเคไหมถ้ามันโอเค อนาคตผมก็อาจจะเอาที่ห้อยคอมาด้วยเพราะว่าผมก็มีที่ห้อยคออยู่ เป็นยางของเทเลซินนะ คือใช้ดีมากเลยผมใช้ตอนผมใช้ GoPro นะก่อนที่จะไป turn เอาตัวเนี้ยนะ ตอนนั้น ใช้ดีมากเลยเมื่อก่อนผมใช้แต่อย่างนั้นเลย เพราะว่าผมไม่ได้มี ที่ติดในหมวกกันน็อกเนาะ เป็นใช้แต่แบบนั้นเลย ถามว่ามันโอเคไหม ผมว่ามันโอเคนะ โอเคมากเลยแหละ เพราะว่าเรา บางทีอ่ะ เราอ่ะ ต้องเดินเข้า สะดวกซื้อไงสะดวกซื้อบางที่เขาไม่อนุญาตให้ว่าส่วนมากไม่ใช่บางที่ทั้งหมดอ่ะทุกที่ จริงๆแล้วเขาไม่ให้ใส่หมวกเข้าไง แล้วเราทำคลิปอ่ะบางทีเราก็ไม่อยาก ขาดตอนเนาะอยากให้มันต่อเนื่องเราก็ไม่อยากเอาหมวกจะเห็นแต่หลายๆคลิปที่ผ่านมาจะเห็นผมเอาหมวกใส่หน้าตายมันก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ ผมก็เลยว่า เอ๊ะถ้าเป็นแบบเอาห้อยคอแม่งจะ work กว่าเพราะว่าเอาตรงๆเลย ผมว่า คลิปที่ดีมันควรจะต่อเนื่องนะจริงๆแล้วเราก็ตัดต่อได้อยู่ให้มันต่อเนื่องทำให้มันสัมพันธ์กันแต่ว่า ผมอยากถ่ายลงทีเดียวแบบยาวๆไปเลยแบบตัดแค่หัวท้ายตอนเริ่มกับตอนจบ ส่วนที่มันไม่สำคัญเอาทิ้งไปผมไม่ค่อยอยากตัดในช่วงระหว่างทางแต่ตรงเนี้ยอาจจะตัดนะ เพราะว่าอาจจะติดไฟแดงนานหน่อย โอเคไฟเขียวแล้วได้เวลาไป มาพูดถึงไอ้เรื่อง เอาห้อยคอนะที่ห้อยคอของเทเลเซนนะ ไม่แพงด้วย300กว่าบาท แล้วเขาก็มีที่จับ โทรศัพท์ให้ด้วยนะ จริงๆมันเป็นของจับโทรศัพท์นั่นแหละแต่ว่าเราก็พลิกแพลงได้ ซึ่ง มันก็ใช้ได้ทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนจริงๆแล้วผมว่าคนใช้โทรศัพท์อ่ะถ้าคุณอยากให้นิ่งจริงๆอ่ะ ถ่ายขับรถแบบผมเนี่ยถ่ายได้นะถ้าเรา เอาเกาะไว้ตรง จริงๆโทรศัพท์ก็เกาะแบบผมได้เนี่ยตำแหน่งตรงนี้เลยแล้วก็ หรือห้อยคอก็ได้ เราถือถ่ายวิดีโออ่ะมันไม่ค่อย work หรอก เพราะมือเรามันสั่น แต่ถ้าอยู่ตรงหน้าอกอะไรเงี้ยผมว่ามันได้นะ ถือไว้ตรงหน้าอก ห้อยไว้ตรงหน้าอกหรือว่าติดไว้ตรงคางเหมือนผมเนี่ยผมว่ามันได้สบายเลยแหละ ทำให้การทำคลิปมันสนุกขึ้นด้วยเราไม่ต้องมาพะวงด้วย เราเกาะเอาไว้เลยก็จบเลย เดี๋ยวผม วันไหนผมนั่งพูดอยู่ห้องเดี๋ยวผม หยิบยกให้ดูแล้วกัน ว่า มันใช้งานยังไงแล้วก็มันดียังไง อาจจะมีปักตะกร้าไว้ให้หน่อยฮะ งั้นเดี๋ยวผมอันนี้ดีกว่า ผมลงที่ TikTok ดีกว่า โหหลุมนี้แหละ ทำผมเจ็บนาน รถจอดพร้อมกันเลยบริษัทนี้จะส่วนมากจะเป็นผู้หญิงนะ บริษัททำถุงมือกอล์ฟ โหอากาศยิ่งเข้ามาข้างในนี่ยิ่งรู้สึกเย็นเยือกเลยเพราะว่า ลมดีนะข้างในเนี่ย ฝั่งโน้นก็เป็นทะเลแล้วอ่ะ โอ้โห เย็นเยือกเลย เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับตัวเกาะนะ ถ่ายลง YouTube ให้ดูด้วยแล้วก็วิธีการใช้งาน จะเอาไปลง TikTok บ้าง เอาไปลง TikTok ทำปักตะกร้าแล้วกัน ง่ายดี ไหนๆก็ทำละ ไม่มีคนมาสมัครงานแล้ววันนี้ครับผมก็ถึง บริษัทแล้วขอบคุณที่แวะเข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมที่จะมาในอนาคตนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ